สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามแนวทางของน้ารัตนะครับน้ารัตเพิ่นฝันตั้งแต่ตอนงวดนะครับฝันดีดีพี่น้อง ฝันเกี่ยวกับนายหลวง ล่อใดลองไปติดตามนะครับก็ฝันเพิ่นเกี่ยว กับบ้านนะครับ ว่าในหลวงเสด็จมาหา ฮอดบ้านนะครับว่าเลขที่เท่าใด แล้วเพิ่นฝันแบบใดลองไปติดตามแนวทางความฝันของเพิ่นเลยครับ
บอกแล้ว
สวัสดีครับน้ารัตครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้มาตามแนวทางเพิ่นนะครับเพิ่นได้ยินเวลาว่าฝันดีดีฝันตองวด <laughs> เลยออกแล้วก็ฝันเลยไปสิครับ
เออฝันจะว่าจักฝันสิจักสิแม่นบ่แม่นดอกมาเว้าเรื่องความฝันเนาะเออเฮาฝัน
แม่นครับ ฝันได้กระเป๋าสั่นแล้วเนาะ
อืมเออฝันไหนก็วางซั่นล่ะ
หาเป็นโชคเป็นลาภ นี่เราฝันดีหักนะฝันเห็น
โอ้ยฝัน
เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะนะ
ฝันเห็นนั่นในหลวงล่อเก่า เพิ่นมา เพิ่นมาอั่นจักว่ามาจั่งใดคือจังมายามคือมาจังไดคือนับถือกันกับพญวิทย์นั่นว่าพญวิทย์เป็นลูกฮักเพิ่นพะนะ
ครับ
ในในความฝันเด้นี่
ครับผม
มาอั่นก็ยกมือหวัดดีธรรมดาเด้บ่ได้แบบว่านั่นเด้
อืม
ซุมมันสนมอิหยังเพิ่นอยู่เทิงรถหลายเพิ่นก็บ่ลงมาลงมาหน่อยๆลงมาบ่หมดดอกแต่ว่าในหลวงขันยางลงมา ก็ยกมืออั่นไหว้เพิ่น
ขาดตัว
บัดนี้พญวิทย์คันแล่นไปอั่น นั่งลงกราบกราบสามเที่ยแล้วกันเอารองเท้าไหมให้เพิ่นใส่ได้บัดนี้
ครับ
ก็ได้ว่าเอ้าคือไปฝันเห็นอันล้อเก่าเลยมา คือฝันนั่นบัดนี้ฝันเราคันหูเมียขึ้นมาบัดนี้ เพิ่นก็เลยบอกสู่พญวิทย์ฟังเอาตัวดีแล้วตัวตัวฝันเห็นล้อเก่าเพิ่นคือมาเฮียนเฮานี่ว่าซั่นดอกมายามโตพะนะว่าในในความฝันน่ะเนาะ
อืม
โอ้ยสองเก้าจัดเลย
บ่เคยฝันจักเที่ยเนาะฝันเห็นล้อล้อเก่าล้อล้อสิบก็ได้
อืม ครับ
ฝันกับฝันเห็นแต่ผู้อื่น
อืมเห็นแล้ว
จังว่า ลองซื้อลองเบิ่งขันห้าอั่น เพิ่นมาให้โชคให้ลาภเฮาอืม
ครับ แต่คือว่าพี่อืม ฝันเพิ่นนี่ตีตัวใดครับมักตัวใด คิดว่า
อายุเพิ่นเท่าไหร่ฮะ
แปดสิบเก้าแปดสิบเก้า
เก้าสิบแปดป่ะแปดแปดแปดเก้าอ่ะ
ครับเก้าสิบแปดนี่ล่ะ
อืมแปดเก้ากับบ้านเลขที่เท่าแล้ว
ห้วยมันแม่นบ่อายุเพิ่นบ่เจ็ดสิบ
แปด บ่บ่ของราชตัวนั้น
บ่บ่ แปดเก้า
ของราชเจ็ดสิบ
อืม
เจ็ดสิบปี
แต่ว่าอั่น
ในหลวงเฮาผู้ผู้พ่อนี่
เออของราชของราช
แต่ว่าเก้า
นะ
เออ
หาเก้าหาว่าท่านออกเลยเนาะ
ล้อเก่าล้อเก่า
อืม
เก้าหากันวางวันวันเกิดเพิ่นวางวันที่หาธันวาเด้
อืม
อืมวันที่หาธันวาเก้าหานี่
คืออายุเพิ่นน่าจะเป็น
มักอยู่
เก้าสิบแปดเด้เนาะ
เก้าแปดให้แปดเก้า
เด็กเด้อ
อืมนะ
นี่แหละเก้าแปดแปดเก้านี่ละ
เออประมาณเนี้ยเนาะ
บรรลุน้ำนะ
อืม
ถ้าผมว่าถือว่าเก้าแปดนั่นแหละแม่น หรือแปดเก้าเลยละเอ้าตามนั้นแหละเนาะ
ว่า อืม
เอาเหล็กเก้ามาแท้
เออมีเก้าเนาะ
ฝันว่าเพิ่นเสด็จมาเฮียน
หาใส่เอา
เพิ่นเสด็จมาเนี่ยมาเยี่ยมลูกชายเพิ่นพะนะว่าพระเยซูเป็นลูกหักเพิ่นพะนะ
อืม ครับ ไอ้ว่าใส่รองเท้าให้เท่ารองเท้าเนี่ยมันก็เป็นเป็นเลขคู่เด้
ต้อง เป็นครูแล้ว
คู่ก็ต้องมีสอง
อืม
อืมเก้าสองสองเก้านะ
เนาะบ้านเลขที่เก้าสองไหม
เออเนาะเออแม่นในในหลวงกับเก่าเลยเนาะ
เออ บ้านที่เขาเก้าสองเนี่ย
อ่ะ
สองเก้าบ้านที่เขาสองเก้า
อืมอืม
เน้นโลดเน้นบ้านเลขที่
ครับสองเก้าเจ้
เออชื่อรถ
น้ำตัวนี้ล่ะมัก
อืม
กูบ่นำกูสิ
เลขตัวนี้เนี่ย
เออมันก็อันลงมาพอดีอันพระเยซูรองเท้าใส่ให้
นำเก้าหนึ่ง
อืม
สวมสวมให้เลยนะสวมใส่ให้เลย
ครับ ไอ้วิทย์ก็เป็นหกเนี่ย
อืม
ไอ้ที่เพิ่มอีกตัวก็มีสามตัว ก็จะเป็นหกหกเก้าสอง
เอาคือ คือเป็นหก
ผู้ชายนำหกเด้
ใช่ว่าที่หกหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันแหละ
เออ
เอา อันแม่เลขที่เฮาสองเก้าแม่มัน
บ่บ่ให้อยากเป็นสามตัว
อ๋อ
บ่เรียกให้อยากเป็นสามตัวนะ
เว้าเรื่องเออ แล้วแต่สิตีเอาเออคือตีบ่เป็นดอกแต่ว่าฝันเว้าความฝันสู่ฟัง
อืม เนาะ
ยังก็ตามดอก
ซื่อๆ อืม
พ่อใหญ่ถมแล้วซื้อแต่เก้าหนึ่ง
อืม
ออกงวดนี้ละเก้าหนึ่ง
มันแปลแล้วเป็นเก้าสอง
อืม
สองเก้า
เออ
เบิ่ง
กับการอายุคนน้ำเนาะครับเนาะ คือเก้าแปดเก้า
นำเอา
เออ
ห้าเนาะ
อืมแปดเก้า
บอกเพิ่นลองเอา
เก้า
พามา
ลองเบิ่งเอา
เก้าห้านั่นก็วันวันเกิดเพิ่นของตะพานไปเนาะ
ชมเลขบ้านของพ่อวินนะครับบ้านเลขที่ยี่สิบเก้า มาตรงกับเลขบ้านเลขบ้านเลขที่คือ
หมู่สามแล้วกับรถ สองเก้าครับ
หายในหวดก้อนนะครับที่ฝันเกี่ยวกับรถหายนะครับ
สองเก้าทับสาม
เลขที่บ้าน สองเก้า
หาเพิ่นว่างอันงวดว่าหันมันบ่ออกสองเก้าห้ามันมาอีก
บางทีมันไม่โชค
อืม
ฝันเกี่ยว
โอ้ยเลขสามตัวเอาแม่งเลขบ้านมาเลย สามเก้าสองสองสองเก้า
เลขบ้านตัว ก่อนเลขที่บ้าน
ยี่สิบเก้าทับสามเด้หมู่สาม
บ้านเลขที่เฮาสองเก้าเลยบ่
อืม
สองเก้าทับสาม
โอ้ยมันก็อั่น
หมู่สาม
คันยี่สิบเก้าทับสามมันก็ออกหกสามงวดว่าหันแล้วอ่ะ
อืมนั่นแล้วก็
ห้องบ่ปีน
ก็ปีนเนาะ เอานะครับนาราลักวาตีไปตีมากอ่ะ
อืม
ก็คือว่ามักเลขบ้านเนาะ เพราะว่าเพิ่นหนึ่งเพิ่นมาบ้าน
มักเลย เออ
สองนาวิทย์ไปใส่รองเท้าให้เพิ่น
เออ
แล้วรวมกันจะเป็นเก้ารองเท้าก็จะเป็นสองเพราะว่า
อืม
รองเท้าเป็นครูเด้
คู่หนึ่งอืม
เป็นครูคือเลขสองนะ
อืม
คำว่าครู ก็น่าจะเป็นเลขบ้านเลยล่ะนะครับ
ชื่อรถสามเก้า
แต่ว่า
แต่ว่าฝันดีอยู่เลยเนาะ
สอง
ครับโอ้ยฝันดีฝันยากคนที่ฝันในในหลวงเนี่ย
ฝันว่าเพิ่นเสด็จเออ เออ
ต้องดวงดีอีหลี
ฝันว่าเพิ่นเสด็จมาเฮียนนี่มันธรรมดาเด้เนาะ
มักปะคุณเนี่ยตามเนี่ย
สามเก้าสองเออก็ก็ซื้อตัวนี้ล่ะ
อืมนะครับเนาะ
คันซื้อคันเรียนอืมคันเรียน
สามเก้าสองล่ะ
ไปได้ซื้อแล้วเก้าสองสองเก้าหัวนี่
ก็เรียนตัวนี้ล่ะ
แม่นแม่นอยู่
ตัวอื่นก็บ่ซื้อเลย
นะครับ ตัวเนี้ยคือเก้าสองสองเก้าเด้อนะครับ
อ่า มันเลขที่อะ
แต่ว่าคือการอายุเพิ่นนำ ก็คือเก้าแปดเก้าห้านะครับ
กัน
ส่วนรายละเอียดที่นาวิทย์นี่คือสองเก้าหมู่สาม สามตัวเลยตัดให้เป็นสามเก้าสองนะครับ
เมียมันฝันดี
นะครับนาราเราฝันต้องหวดเรียกว่าวักก็ฝันเลย
ฝันตรงงวดเออแม่น ฝันตรงงวดว่าสิบ่ซื้อเลขเออมาฝันอันนั้นฝันนี้
ครับอืม อืมฝันในนายหลวงคนมีดวงดีได้ต้องฝันเห็นเพิ่น
หามันออก
แต่ส่วนใหญ่ฝันในนายหลวงมักมีโชคกันส่วนใหญ่
ว่าว่าได้ใส่รองเท้าให้นะ
โอ้ยพวกมันเหนียวแต่นายหลวงแต่กระเป๋าจ้ะ
ครับ
เขาก็เลยฝันเกี่ยวอยู่เรื่อย
แต่ว่า เอ้าคือฝันจังซี่เนาะเด้อ
อืม ครับ
แก้ฝันน่ะบ่ยังมีฟังแต่ยามมื้อคืนเลยเด้บ่เมียก็
อืม
เอ้าเฮาคือฝันจังซี่วะ
ครับเก้าสองสองเก้าเด้อนะครับ ตัวเน้นเพิ่นตัวเดียวเนี่ยแหละแต่ว่าเฮากลับไปกันอายุกัน ปีเพิ่นนํนะครับ
อืมกันไว้ให้
กันวันมรณภาพก็ได้คือกันวันเพิ่น สวรรคตเนาะแล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี นะให้เกี่ยวกับนายหลวง แต่ผู้เจ้าของความฝันเนี่ยเพิ่นมักเลขบ้านนะครับวันหนึงเพิ่นมาบ้านแล้วก็นายวิทย์ใส่รองเท้าให้เพิ่น นะครับ มันก็เลยประมาณนี้เป็นเลขบ้านนี่แหละให้มักนะครับ เจ้าของบ้านเพิ่นมักตัวนี้เด้อนะครับ
ไปเช็ดรองเท้าแล้วใส่รองเท้าพร้อมหมดแล้ว
อืม เพราะว่า
ใช่แล้ว
รองเท้ามันต้องเป็นน้ำคูนะเลขคู่เลขสองแล้วนะ
โอ้
เนี่ย
นี่ในหลวงก็เป็นเก้าผมว่าล่ะครับ
มันก็ดี <laughs> หมดอีกเออซื้ออีกหลายบาทบ่หมดนี่สิซื้อหลายบาทอยู่
ชื่ออยู่ที่เลขบ้านเนาะ
ว่าสิ
น่าซื้อครับน่าซื้อ
บ่สิซื้อหลายบาทอยู่ผมสิซื้อคือกัน
เคยมีผู้หนึ่งได้ฝันเกี่ยวว่าในหลวงมาบ้านเนี่ยก็เรียกบ้านของเนื่อน
จ้ะ
เคยมีอยู่เคยไปสัมภาษณ์ทีหนึ่งอยู่
เพราะมันมักออกย้อนหลังดี
ป้า ของขวัญปีใหม่เด่น
เพราะ
อืม
เพราะว่างวดต้องหันเราฝันว่ารถเราเสียนบ่ก็สองเก่าคือกันเนาะหามันมากลับ
ครับ อืม
บ่ผมฝันมันจะออกย้อนหลัง
มันออกเลขเล่าไปบ่
บางย้อนหลังหน่อยเนาะ
ตอนนั้นว่าออกเลขเล่า
ถ้าว่าวันนี้นะจะ นายหลวงล่อเก่ากันมาให้ของขวัญปีใหม่
แม่นแม่นแม่น
ว่าเขาลำบากมากครับพวก
อ้าวให้พี่น้อง เอฟ ซี นำเพิ่นก็เฮ็ดลงทานดีดีนะครับ นาวิทย์กับ
ทำบุญดีอยู่
นารัตนี่ทำบุญประจำนะครับ
ทำบุญน้ำข้นน้ำยังเฮ็ดมัดตัวแนวล่ะ
อืม ปีใหม่ก็อาจจะเป็นเปิดปีเปิดดวงให้ก็ได้นะครับ
ไว้กันได้ก็ดี
แล้ว แล้วในหลวงก็มาให้ แบบต้องงวดแบบต่อปีเลยถือว่าดวงดีเลยป
ยังีว่า
หน้าดีเบิดปี
เอ้าคันคันออกตัวนี้เลยสิทำบุญอีกเด้อนี่
เออนั่นแหละสาธุนะครับ
เออ
ให้โชคให้มันเนาะ มีโลทานใส่กับเพชร
ที่เฮ็ดบุญให้พี่น้องกินเลยแต่ว่าซื้อหลายบาทอยู่เลขสองเก้านี่
ครับผม อืม
ว่ามักอยู่ฝันดีพร้อม
ครับนวิทย์เพิ่นว่าสิลงทุนตัวนี้เด้อนะครับ ตัวสองเก่าเก้าสองนี่แหละเนี่ยนะครับนาราละฝันเห็นสามีเพิ่นนี่ล่ะ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็ซื้อแล้ว
ซื้อไปแล้ว
ลูกนี้ไหม
ซื้อใบหนึ่ง
อืม
ลบไปไหม
สองเก้า
เอาเก้าอี้เขาแม่
นี่เขาเท
ให้ไงน้องทำไง
เงยเก้าอี้เขาไปแง้มเขา
ถ้าจะออกอีหลีก็
โชคมันเนาะ
ของขวัญปีใหม่ล่ะ
ตัวไหนหวย
อ่านะครับ
ช่วยกันทำบุญทำทานไป
หวยตัวไหน
ครับครับผู้ใดมีโชคต้องมารวมกันนะวิทำบุญเด้อนะครับ
เออ อ่าคันแม่นได้ผมก็สิเฮ็ด
อืม
หวยตัวไหนล่ะ
เลี้ยงคนด้วยกันคันได้เอาอันโชคดีปีใหม่
ครับ
แต่ว่าจะซื้อหลายบาทอยู่ดอก
นวิทย์อายุเท่าไหร่
อายุผมมันห้าสิบเจ็ดปี
โอ้นวิทย์อายุห้าสิบเจ็ดเด้อนะครับ
ถ้าผมไม่ได้ฝันนี่ถ้า
เออฟันเกี่ยวกับผู้นี้เนาะ
เออผมเมียผมฝัน
ห้าสิบเจ็ดปีนารัตเด้อ
อ่าจิ้มหน่อยสี่
ห้าสิบสี่ห้าสิบสามห้าสิบสี่
ห้าสิบสามห้าสี่เด้อนะครับเอา
เกิดอยู่บ้านนี่มันก็ได้อายุห้าสิบกว่า
อืม ถามเลยให้ เอฟ ซี มันถาม
กะทิเนียนสองเก้าไว้ละ
ครับ
นี่ตัวเดียวไว้ละ
กูเห็นว่าเมื่อมันเกิด
เอ้า
เด้
มันคือเถ่า
<laughs>
พอใจได้เงินเดือนละเด้
ผู้ผู้ทดสอบผู้สอดก็มี
เออนะครับธรรมดาละ <laughs> มันยังน้ำมัวหลายก็กระตรงมวนเนี่ยเนาะ
บ่สอดเด้อลูกหลานกูครับ
เอาเขากำลังทายสอดสดอยู่
นะครับเอาสรุปนะครับว่างวันนี้นารัตฝันเห็นในหลวงเพิ่นขี่รถมานะครับเนาะ มาบ้านนะครับ มาพร้อม
ถ้าว่าเราฝันมักสิแม่นอยู่เด้
ครับมามาบ้านนี่แหละมึงยามมาหานาวินในบ้านเลยบ่ครับ
นี่แหล้วของมันในเฮียนเลยนะเออลงจากรถแล้วอะพญวิทย์ก็
เข้ามาในเฮียนเลยเด้อนะครับ
เป็นขบวนมาก
ว่าเอ้า
อืม
อันมาหาลูกชายพะนะว่าคือคล้ายๆว่าเป็นลูกหักนี่ว่า
อืม ครับ
ได้ยกมือหวัดดีพญวิทย์ขันข้านข้านเข้าไปหมดละทางเขา ของมันเฮียนเลย
ก็เลยไปสวนมะพร้าวให้เพิ่น
สวมรองเท้าเอารองเท้าใส่ให้
ครับ ตัวนาวิทย์เอง นาวิทย์เนี่ย
เพิ่นหังบ่ถือตัวเด้เพิ่นเป็นธรรมดาเพิ่นบ่แต่งตัวธรรมดานี่ล่ะเพิ่นบ่ได้แ
ครับ
สวมนี่มันสาม
ต่ง บ่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องอีหยัง
การเป็นไปได้เออ
สามเก้าสองสามสองเก้า
ก็ถือพอดีเนี่ยเฮาตัดไว้มีอยู่เนี่ย
อันนี้ไอ้รวยตัดไว้สามเก้าสอง
สวมนี่
อืม
อืม
โอ้ยสาธุเป็นยังบุญเนี่ย
ตีเอา อืมตีเอา
ครับนวินแล้วก็ซื้อแล้วเด้อนะครับลอตเตอรี่
แต่ว่าฝันดีแล้วล่ะตีเอาโลดเด้อ
ครับตีซอยกันเด้อนะครับ
อ่าที่รายการ เอฟ ซี ก็เลยแต่ว่าฝันดีอยู่
ปาน ไปอายุเยอะเนี่ยดอก <laughs> เลยใส่น้องเท่ากันได้หลวง
อืมฝันดีฝันเป็นมงคลเนาะก็คงสิมีโชควัดปีนะครับ
การเป็นมงคล
ปีนี้ทั้งปีหน้าจะมีโชคทั้งปีเลย
ใส่ใส่วันที่หนึ่งปีใหม่พอดีล่ะ
ครับผม
เออเอารถ เอฟ ซีเอารถ
เอานะครับก็สรุปประมาณนี้แหละครับ คือว่า
จะซื้อหลายแล้วสิมาด่าผมนี่มาเถอะ
<laughs> คือว่านาวินนี่ใส่รองเท้าในหลวงคนมาบ้านเลยนะครับ
ซื้อ กันฝันไว้ให้มันออกอืม
อืม
ออก คือว่าดวงดีโชคดี
สามสองเก้าห้าสองเก้าก็ได้
แต่ว่าผู้ฝันบ่ค่อยอยากซื้อดอกยันไปตัดโชคตัดลาภเพิ่น
อืม
อืมคันซื้อ
ส่วนใหญ่น่ารักกับนาวินบ่ค่อยซื้อเด้มีแต่บอก
บ่ค่อยซื้ออืมมีแต่บอก
เพิ่นว่าเพิ่นดวงเพิ่นบ่มาทางนี้ปานใด
บอกซื้อ บ่มาทางนี้มีแต่
แต่ว่าบอกคนนี่แม่นไอ้ฟันนี่แม่น
บอก คืองวดนั้นเนาะฝันว่าบ่อันบักหัวโตตายเนาะ
อ่า อืม
ถามอายุมันว่ามันเออ
ออก
เอามันกลายไปนี่เดี๋ยวว่างั้น
ออก บ่ออกอีหลีไหม
บอกอายุเลยเถอะอืม
ออกอายุ
แต่ว่า
โอ้ออกออกพศ
สามสองเก้า
ออกพศสองสองหนึ่งเด้
ห้าสองเก้าก็ซื้อไปน้ำเนี่ยแต่ว่าจะซื้อหลาย
อหยัง มันเออออกพศสองหนึ่ง
ครับผม
ตัดแต่เพราะว่ามือนี่เป็นหาใส่ลงเขาไว้เพิ่น
ครับ
ถามฝันเกี่ยวมันพอดีถีบจักรยานเยอะๆมาฮอตโต
แต่ว่าเน้นสองเก้าล่ะ
ฝันว่าโตตายแม่น่ะว่า
อืมถามอายุก็บอกอีเด้
ถามอายุเออซื้อเอารถมันก็วางเสร็จแล้วอืม
อืมทันแล้ว
เอา
พูนฟันแม่นฟันสิก็ถือรถ
มันมาคือฝันแม่นแต่สมัยยามจังซั่น
กันเลขติดเก้ามันดีหรอดิ
แม่นอยู่
ฉันมีเก้า
เอาบอกตัวมัน
อ้าวโชคมันหมานครับในวันนี้เฮงปังครับ
บอกตัวหาทิพย์ตัวไหนก่อน